มาดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
พูดถึงคุณน็อตผ่านไปนะคะมาติดตามเรื่องคุณชมพู่บ้างดีกว่านะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลเลยนะคะที่ทุกคนเนี่ยจับตามองอยู่แล้วว่าดาราคนไหนเนี่ยจะแต่งตัวยังไง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
รวมไปถึงนะคะหนึ่งดาราไทยที่ไปร่วมเดินบนพรมแดงนั่นก็คือคุณชมพู่นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูชุดกันดีกว่าค่ะ ก่อนจะติดตามชุดนะคะที่ 2 ของซุปตาชมพู่อารยานั้นเนี่ยตามเวลาในประเทศไทยที่เธอจะเดินพรมแดงที่เมืองคานส์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือ 23:30 น.ค่ะ โดยช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็นนะคะชุดในสไตล์เบาๆค่ะ แขนกุดของเธอสีขาว ก่อนจะถอดโชว์นะคะชุดนั้นเนี่ยวางไว้แล้วยกมือขึ้นมาทำเล็บค่ะ แล้วก็แต่งหน้ากับ makeup artist นะคะชื่อดังระดับอินเตอร์อย่างคุณชาร์ลอตวินเลอร์นั่นเอง มารังสรรค์นะคะลุคสวยๆของเธอเนี่ยให้เกิดอีกปีค่ะ แล้วก็แอบเห็นนะคะชุดที่เธอใส่เนี่ยมาให้ได้เห็นกันแล้วก็ลุ้นกันค่ะ แต่คงจะไม่อู้ฟู่นะคะแบบชุดแรกสักเท่าไหร่ แต่คงจะเป็นชุดที่เรียบหรูดูดีค่ะ
โดยผู้จัดการส่วนตัวนะคะ ก็ทยอยปล่อยความเคลื่อนไหวมาให้เหล่าแฟนคลับได้ติดตามกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เธอคงเตรียมตัวเดินพรมแดงอยู่นะคะ โดยเมื่อวานก็ได้สร้างความฮือฮามาแล้วนะคะ ในชุดเดรสโอกุตูสุดหรูคอลเลกชัน Spring Summer 2015 ค่ะ จากห้องเสื้ออาชิสตูดิโอนั่นเอง ของโมฮัมหมัดมามูดอาชินั่นเองนะคะ ดีไซเนอร์ชาวตะวันออกกลาง สัญชาติซาอุดิอาระเบียค่ะ เราก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าในคืนนี้นะจะเป็นยังไงค่ะ
Et donc, beaucoup de monde en attente du film de Denis.
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังเนาะ
อลังการ ใช่เหมือนเป็นสูตรของเธอเนี่ยจะมีชุดอู้ฟู่วันหนึ่งอีกวันนึงก็จะเป็นเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ต้องรอดูแล้วกันว่าชุดในค่ำคืนนี้เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะ